มาลูกมา เลสซี่จ๋าเลสซี่จ๋ามานะเดี๋ยวกินแม่แหม่มนะลูกนะ มาลูกมา มาเลยเดี๋ยวกินแม่แหม่มนะคะ ให้น้ำตาลกินด้วยน้ำตาลก็เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันก็เป็นพี่น้องกันนะคะมาลูกมา เออนี่เห็นไหมรักกันกับแผ่นกับกับ หมาน้ำตาล กับหมาน้ำตาลอะไรนะ รักกันไหมน่ะดูสิอันนั้นก็คือน้องโชคดีน้องโชคดีก็นอนอยู่มาโยกดูสิ นอนอยู่ <laughs> อยู่ด้วยกันหมดเลยเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน นี่เขารักกันเห็นไหม หมาก็รักแมวแมวก็รักหมารักแพะด้วยรักหมูน้อยด้วยหมูน้อยออดออด เห็นไหมนะอ่าตามกันไป ตามกันไป <laughs> ตามกันไปอ่า อ่า ตามกันไป แม่ เวลายายไม่อยู่ก็เรียกหาแม่ แม่โชคดีโชคดี ดีเอ้ยโชคดีเอ้ย น่ะเพิ่นนอนอยู่มาโยกเด้ <laughs> อ้าวอ้าว นี่ เดี๋ยวสิอ่าเล่นกัน เล่นกันดีๆนะคะ เล่นกันดีๆนะคะ อ่าอ่าอ่าดูสิใส่ง่อน <laughs> ใส่ง่อนน้ำตาลแล้วก็ ไอ้น้อง เลสซี่อ้าวเล่นกัน อืม <laughs> อันนี้คนช่วย คนช่วยของยาย เนี่ยอันนี้นะคนช่วยของยาย คนช่วยของยายอันนี้นะคนสวยของยายไหนสวยดิหันหน้ามาดูดิ สวยไหมอืม <laughs>